ขบวนการแจ็คเกอร์มีอาวุธและท่าไม้ตายต่างๆมากมาย และมีสุดยอดอาวุธที่มีความแปลกประหลาดที่สุดในเรื่องก็คือ นี่ครับ มันคือ Big Bomber อาวุธปิดฉากวายร้าย เมื่อทั้งสี่ประกอบอาวุธปืนใหญ่ โดยสเปซเอทนำกระบอกสูบขึ้นมา ฮาร์ดควีนนำกรอบรูปตัววีไดแจ็คและโคเวอร์คิงหยิบล้อมาประกอบกันกลายเป็นปืนใหญ่ครับ แต่เดี๋ยวก่อนต้องทำการอัญเชิญบิ๊กวันออกมาก่อน โดยบิ๊กวันจะนำกระสุนปืนใหญ่เข้าไป และให้คำสั่งยิง โดยกระสุนปืนใหญ่จะมีด้วยกันหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระสุนฝังระเบิด โดนทีศัตรูทะลุเป็นรูและระเบิดทันทีครับ ต่อมากระสุนใยแมงมุม พอโดนเข้าไปจะทำให้ศัตรูชักดิ้นชักงอ และระเบิดตายไป กระสุนช้าง พอยิงลูกปืนออกมาก็จะกลายเป็นช้างมัสคอต และตะปบศัตรูและระเบิดตายไปพร้อมกัน กระสุนข้าวโพด เมื่อยิงไปแล้วศัตรูจะรู้สึกหิวข้าวโพด แต่พอกินไปนั้นข้าวโพดนั้นกลับกลายเป็นระเบิด ต่อมากระสุนครีมตัดเหล็ก เมื่อยิงเข้าไปครีมจะดึงลิ้นศัตรูออกมาจนศัตรูทนไม่ไหว และระเบิดตายไปเอง สุดท้ายกับกระสุนหนูบิน เป็นกระสุนที่ร้ายแรงที่สุด เมื่อยิงเข้าไปหนูจะลอยมากัดคอศัตรูและระเบิดไปพร้อมกัน